ในโลกที่การตลาดรู้ทันคุณ และตลาดหุ้นเล่นกับความโลภ เราจะพาคุณไปถอดรหัส สิ่งที่สมองสั่งให้กลายเป็นกำไรในกระเป๋ากันครับ กับคิดยังไงก็เงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดยังไงก็เงิน ผมขอพาคุณย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้สักนิดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังนอนอยู่บนเตียง ไฟปิดหมดแล้ว โทรศัพท์เสียบสายชาร์จอยู่ แบตเตอรี่เต็มเปี่ยม คุณบอกตัวเองว่า ขอดูคลิปตลกๆสักคลิปเดียวเพื่อผ่อนคลายก่อนนอน แค่คลิปเดียวสัญญาเลย แต่พอรู้ตัวอีกที แสงสว่างจ้าจากหน้าจอกระแทกตาคุณอยู่ และนาฬิกาก็บอกว่า นี่มันตีสองแล้ว คุณไถหน้าจอมา สาม ชั่วโมงเต็มๆ ทั้งที่ตั้งใจไว้แค่ ห้า นาที ความรู้สึกผิดเริ่มเกาะกุมหัวใจ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าด้วยสิ ทำไมเราถึงทำแบบนี้อีกแล้ว ทั้งที่เราก็เป็นคนมีวินัยในเรื่องอื่น แต่ทำไมกับแค่การวางมือถือลง มันถึงยากเย็นขนาดนี้ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนขี้เกียจหรือไม่มีความรับผิดชอบหรอกนะครับ แต่มันคือสงครามทางจิตวิทยา ที่คุณกำลังพ่ายแพ้ให้กับกลไกที่ถูกออกแบบมาอย่างอัจฉริยะ นี่คือเรื่องราวของอคติที่ให้ค่ากับปัจจุบัน หรือที่ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า PresentBias ครับ มันคือการที่สมองของเราให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ได้เดี๋ยวนี้ ตรงหน้ามากกว่าผลประโยชน์ในระยะยาว สมองส่วนใหญ่ของเราตะโกนว่าดูอีกคลิปสิ สนุกนะ เดี๋ยวนี้เลย ส่วนสมองส่วนเหตุผลที่บอกว่านอนเถอะ พรุ่งนี้จะได้สดชื่น กลับเสียงเบาลงเรื่อยๆ จนไม่ได้ยิน ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณไปถอดรหัสเบื้องหลังพฤติกรรม การไถหน้าจอไม่รู้จบ ว่ามันขโมยเวลา ขโมยสมาธิ และที่สำคัญที่สุด มันขโมยเงินในกระเป๋าคุณไปได้อย่างไรโดยที่คุณไม่รู้ตัว เราจะมาดูว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้รู้วิธีเล่นกับสมองเรายังไง และเราจะเอาคืนได้อย่างไร คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะตื่นจากภวังค์แล้วกลับมาควบคุมชีวิตตัวเองอีกครั้ง เพราะถ้าแค่ความสุขตรงหน้าชนะเหตุผลระยะยาวได้เสมอ แล้วเรื่องเงินในกระเป๋าเราล่ะจะรอดเหรอครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการไถหน้าจอถึงเหมือนกับการเล่นตู้สล็อตในบ่อนคาสิโน และทำไมเราถึงหยุดมือไม่ได้สักที
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราไถหน้าจอ เราถึงคาดเดาไม่ได้เลยว่า คลิปต่อไปจะเป็นอะไร บางครั้งเราเจอคลิปแมวน่ารัก บางครั้งเป็นข่าวดราม่า บางครั้งเป็นโฆษณาที่น่าเบื่อ แล้วจู่ๆก็เจอคลิปตลกที่ทำให้เราหัวเราะลั่น ความไม่แน่นอนนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า รางวัลแบบสุ่ม หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพมันคือกลไกเดียวกับตู้ slot machine ในคาสิโนครับ เวลาคุณดึงคันโยก คุณไม่รู้ว่าจะได้แจ็คพอตไหม แต่เพราะความไม่รู้นี่แหละ ที่ทำให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดปามีนออกมา เพื่อกระตุ้นให้เราลุ้นอีกครั้ง ทุกครั้งที่คุณใช้นิ้วปัดหน้าจอขึ้น เพื่อดูคอนเทนต์ถัดไป มันคือการดึงคันโยก slot machine ดีๆ นี่เองครับ สมองคุณกำลังลุ้นว่าข้างล่างนั้นจะมีอะไรสนุกสนุกๆรออยู่ไหมนะ ถ้าเจอคลิปที่ชอบ สมองก็ได้รับรางวัล ถ้าไม่เจอ สมองก็สั่งให้ปัดต่อ ปัดต่อ ปัดต่อ เพื่อตามหารางวัลชิ้นต่อไป พฤติกรรมนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันสร้างวงจรเสพติดที่ทรงพลัง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ นักการตลาดและแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ก็นำหลักการนี้มาใช้กับกระเป๋าสตางค์ของคุณด้วย เคยไหมครับ เข้าแอปซื้อของตั้งใจจะซื้อแค่ทิชชู่ แต่พอเห็นสินค้าลดราคา ช่วงนาทีทอง หรือกล่องสุ่มที่โผล่มาแบบไม่ตั้งตัว คุณกลับกดซื้อมันเพราะความตื่นเต้น ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องใช้เลย
นี่คือกับดักของรางวัลแบบสุ่มครับ มันเปลี่ยนเราจากผู้บริโภคที่มีเหตุผล ให้กลายเป็นนักพนันที่เสพติดการลุ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ นอกจากความตื่นเต้นของการลุ้นแล้ว มันยังมีอีกกลไกหนึ่งที่ทำให้เราไหลไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่ไหลลงจากที่สูงโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น
คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในสมัยก่อนเวลาเราดูทีวีพอจบรายการหนึ่งมันจะมีช่วงโฆษณา มีไตเติ้ลรายการ มีเพลงจบ มันมีจังหวะหยุดให้เราได้คิดว่าจะดูต่อดีไหม หรือว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้จังหวะหยุดเหล่านั้นหายไปไหนหมดครับ เราจะคุยกันต่อเรื่องการออกแบบที่ไร้แรงเสียดทาน หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือการทำให้พื้นมันลื่นที่สุด เพื่อให้คุณไถลไปได้ไกลที่สุด โดยไม่รู้ตัวครับ แพลตฟอร์มต่างๆ พยายามกำจัดจุดตัดสินใจออกไปจากชีวิตคุณครับ คลิปวิดีโอเล่นอัตโนมัติ ทันทีที่คุณหยุดนิ้ว หรือพอจบตอนหนึ่งซีรีส์ตอนต่อไปก็นับถอยหลังเล่นเองภายใน ห้า วิ คุณแทบไม่ต้องขยับนิ้ว ไม่ต้องคิด สมองของคุณเข้าสู่โหมด ประหยัดพลังงาน และปล่อยให้เนื้อหาไหลผ่านตาไปเรื่อยๆครับ ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม สิ่งนี้เรียกว่า ภาวะความเฉื่อย หรือสถานะที่เราทำอะไรไปเรื่อยๆ ตามความเคยชิน จนกว่าจะมีแรงมาฉุดให้หยุด เมื่อไม่มีปุ่มหยุดหรือสัญญาณเตือนว่าจบแล้วนะ เราก็เลยดูต่อ ไถต่อ จนเวลามันล่วงเลยไปเป็นชั่วโมง ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าแอปพลิเคชันธนาคารของคุณ ออกแบบมาให้โอนเงินง่ายขนาดนี้ โดยไม่ต้องสแกนหน้า ไม่ต้องใส่รหัส ไม่ต้องกดยืนยัน เงินคุณจะหมดเร็วแค่ไหน ใช่ครับ แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหลายเจ้าพยายามทำแบบนั้น ปุ่มสั่งซื้อในคลิกเดียว หรือการรูดเพื่อจ่าย คือความพยายามที่จะลดแรงเสียดทาน ให้เงินไหลออกจากกระเป๋าคุณ ง่ายเหมือนกับคุณไถดูคลิปวิดีโอนั่นแหละครับ ความน่ากลัวคือยิ่งลื่นเท่าไหร่ เรายิ่งขาดสติมากเท่านั้น แต่ความลื่นไหลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของระบบนะครับ แต่มันยังเล่นกับความรู้สึกลึกๆในใจของเราที่กลัวว่า ถ้าเราหยุดดู เราจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า ความรู้สึกนี้แหละครับ ที่จะขังเราไว้ในโลกออนไลน์ ได้แน่นหนายิ่งกว่ากรงขังซะอีก
ผมจะพามาดูแรงขับเคลื่อนภายในจิตใจที่รุนแรงมาก นั่นคือความกลัวที่จะพลาด หรือที่เรามักได้ยินคำทับศัพท์ว่า FOMO นั่นเองครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ ในอดีตการไม่รู้ว่าเผ่าของเรากำลังทำอะไร หรือตกข่าวว่ามีเสืออยู่หน้าถ้ำอาจหมายถึงความตาย สัญชาตญาณนี้ยังฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราครับ พอมาอยู่ในยุคดิจิตอล มันกลายเป็นความกระวนกระวายใจ เมื่อเห็นคนอื่นโพสต์รูปไปเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ เห็นเพื่อนแชร์ข่าวการเมืองที่กำลังร้อนแรง หรือเห็นคนในโซเชียลแห่กันไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวใหม่ สมองเราจะกระตุ้นเตือนทันทีว่าไม่ได้การแล้ว ฉันต้องรู้เรื่องนี้ ฉันต้องมีส่วนร่วม ไม่งั้นฉันจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ฉันจะกลายเป็นคนนอก การไถหน้าจอจึงไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันคือการตรวจสอบความปลอดภัยทางสังคมของเราครับ และแน่นอนครับ ในโลกของการเงินและการลงทุน ความกลัวตกขบวนนี้คือเพชฌฆาตตัวจริง ลองนึกภาพตอนที่คุณเห็นกราฟหุ้นตัวหนึ่ง พุ่งขึ้นเป็นแท่งสีเขียวสูงๆ พร้อมกับข่าวดีเต็มหน้าฟีด เพื่อนในกลุ่มไลน์ส่งโชว์กำไรกันรัวๆ ใจคุณเริ่มเต้นแรง มือเริ่มสั่น กลัวว่าจะรวยไม่ทันคนอื่น สุดท้ายคุณก็กระโดดเข้าไปซื้อที่ราคาสูงที่สุด เพียงเพื่อจะพบว่านั่นคือยอดดอย แอปพลิเคชันรู้จุดอ่อนนี้ดีครับ เขาจึงส่งการแจ้งเตือนแบบด่วน หรือกำลังเป็นกระแสมากระตุ้นคุณตลอดเวลา เพื่อให้คุณต้องกลับเข้ามาดูกลับเข้ามาเช็ค เพราะกลัวว่าจะพลาดอะไรไป แต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เขาป้อนให้คุณเห็นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะ แต่มันคือสิ่งที่เขาอยากให้คุณเห็นต่างหาก เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดครับ
เคยรู้สึกไหมครับว่า โทรศัพท์เครื่องนี้มันอ่านใจเราได้ พอกำลังอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ ก็มีโฆษณารองเท้าโผล่มา พอช่วงนี้อกหักก็มีเพลงเศร้า หรือคำคมปลอบใจขึ้นมาเต็มหน้าจอ นี่ไม่ใช่เวทมนต์นะครับ แต่มันคือการทำงานของระบบคัดกรองเนื้อหา หรืออัลกอริทึม ระบบพวกนี้ไม่ได้แค่สุ่นเนื้อหามาให้คุณดูเฉยๆ แต่มันเก็บข้อมูลทุกการกระทำของคุณ คุณหยุดดูรูปนี้นานกี่วินาที คุณกดไลค์อะไร คุณข้ามอะไร ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำไปสร้างเป็นกระจกเงา ที่สะท้อนเฉพาะสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณเชื่อ และสิ่งที่คุณมีแนวโน้มจะสนใจ กลับมาให้คุณดู ในทางจิตวิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่าอคติยืนยันความเชื่อเดิมครับ เราชอบเสพข้อมูลที่ตรงกับจริตของเรา ข้อมูลที่บอกว่าสิ่งที่เราคิดน่ะถูกแล้ว ระบบรู้ข้อนี้ดี ก็เลยต้อนแต่สิ่งที่ถูกใจให้คุณ คุณก็เลยยิ่งดูยิ่งเพลิน เพราะโลกในหน้าจอมันช่างถูกใจไปซะหมด แต่นี่แหละครับคืออันตรายในแง่ของการลงทุน ถ้าคุณกำลังสนใจเหรียญคริปโตตัวหนึ่ง ระบบก็จะป้อนแต่ข่าวดี บทวิเคราะห์เชียร์และความสำเร็จของคนที่กำไรจากเหรียญนั้นมาให้คุณดู จนคุณมองไม่เห็นความเสี่ยง ไม่เห็นข่าวร้ายทำให้เกิดความมั่นใจผิดๆว่ายังไงก็กำไรแน่ๆ เพราะคุณอยู่ในห้องแห่งเสียงสะท้อนที่มีแต่เสียงเชียร์ และในแง่การใช้จ่ายมันก็รู้จุดอ่อนของคุณ แม่นยำยิ่งกว่าแฟนคุณซะอีก มันรู้ว่าคุณแพ้คำว่าส่งฟรี หรือแพ้ภาพสวยๆ ของแต่งบ้านสไตล์มินิมอล มันจึงยิงสินค้าพวกนี้ใส่คุณซ้ำๆ จนกว่าคุณจะใจอ่อนยอมกดสั่งซื้อ เรากำลังถูกล้อมกรอบด้วยข้อมูลที่ถูกคัดมาเพื่อกระตุ้นกิเลสของเราโดยเฉพาะครับ แล้วเมื่ออารมณ์อยากได้พุ่งพล่าน บวกกับความง่ายในการจ่ายเงินที่เราคุยกันไปในช่วงก่อนหน้านี้ หายนะทางการเงินจึงเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แล้วเราจะเห็นภาพชัดขึ้นครับว่า จากแค่ดูเล่นๆ มันกลายเป็นการเสียเงินจริงได้อย่างไร เราจะเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมด เข้าสู่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างจริงจังแล้วครับ เราปูพื้นฐานมาแล้วว่า เราแพ้ภัยความสุขตรงหน้า เราเสพติดการลุ้นรางวัล เราลื่นไหลไปกับระบบที่ไร้แรงเสียดทาน และเราถูกกระตุ้นด้วยความกลัวตกขบวน ทั้งหมดนี้เมื่อมารวมกัน มันคือสูตรสำเร็จของการเผาเงินครับ คุณเคยได้ยินคำว่าช็อปแก้เครียดไหมครับ พฤติกรรมการไถหน้าจอไปเรื่อยๆ มักจะนำพาเราไปสู่สภาวะอารมณ์ที่ผ่อนคลาย แต่ขาดสติ เมื่อเราเจอสินค้าที่ถูกใจ สมองส่วนเหตุผลที่ควรจะคิดว่าจำเป็นไหมคุ้มไหม มันทำงานช้ากว่า สมองส่วนอารมณ์ที่บอกว่าของมันต้องมี แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซใช้ประโยชน์จากภาวะขาดสติชั่วขณะนี้อย่างโหดเหี้ยมครับ เทคนิคอย่างโปรโมชั่นที่มีเวลานับถอยหลังหรือข้อความว่าเหลือเพียง สอง ชิ้น เป็นการบีบให้เราต้องรีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้ โดยใช้อคติเรื่องความกลัวการสูญเสียเข้ามาขู่เรา เราไม่ได้ซื้อเพราะเราต้องการของชิ้นนั้นจริงๆหรอกครับ บ่อยครั้งเราซื้อเพื่อซื้อความรู้สึกชนะ ซื้อเพื่อระบายความเครียดจากการทำงาน หรือซื้อเพียงเพราะภาพสวยๆบนหน้าจอมันสัญญาว่า ถ้าเรามีของชิ้นนี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น เหมือนในคลิปที่เราเพิ่งดูจบไป
การไถหน้าจอจึงไม่ใช่แค่การฆ่าเวลา แต่มันคือการเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยไม่มีลิสต์รายการของที่จะซื้อ และมีพนักงานขายที่เก่งที่สุดในโลก มาประกบคุณทุกฝีก้าว ผลลัพธ์ก็คือของกองเต็มบ้าน แต่เงินในบัญชีว่างเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องช้อปปิ้งออนไลน์น่ากลัวแล้ว ลองมาดูโลกของการลงทุนกันบ้าง การไถดูราคากราฟหุ้นหรือคริปโตวันละร้อยรอบ มันทำลายพอร์ตการลงทุนของคุณได้ร้ายแรงกว่าการช้อปปิ้งหลายเท่าตัว
นักลงทุนจำนวนมากติดนิสัยเช็คพอร์ตทุกๆ ห้า นาที ตื่นมาก็เช็ค กินข้าวก็เช็ค เข้าห้องน้ำก็เช็ค พฤติกรรมนี้ดูเหมือนขยันนะครับ ดูเหมือนใส่ใจการลงทุน แต่ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม นี่คือหายนะที่เรียกว่า การตอบสนองต่อสัญญาณรบกวนมากเกินไป ตลาดการเงินในระยะสั้นมันผันผวนขึ้นลงตลอดเวลาครับ เหมือนคลื่นลมในทะเล การที่เราเฝ้าดูมันทุกนาที จะทำให้เราเห็นสีแดงและสีเขียวสลับกันไปมา ซึ่งกระตุ้นอารมณ์เราอย่างรุนแรง พอเห็นสีแดงขาดทุนนิดหน่อย เราก็ตกใจกลัว รีบขายทิ้ง หรือที่เรียกว่าขายหมู พอเห็นสีเขียวพุ่งขึ้นแรง เราก็โลภรีบกระโดดใส่เพราะกลัวตกรถ ผลก็คือเราซื้อซื้อขายขายบ่อยเกินความจำเป็น หรือที่เรียกว่า overtrade ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เราเสียค่าธรรมเนียมมหาศาล แต่ยังทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเราใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล เรามองภาพสั้น แค่ระดับนาที แทนที่จะมองภาพยาวระดับปีตามแผนที่วางไว้ ยิ่งแอปพลิเคชันเทรดสมัยนี้ออกแบบมาให้เหมือนเกมมากขึ้น มีกราฟิกวิบวับ มีเสียงเตือน มีอันดับยอดนิยม ยิ่งกระตุ้นให้สารโดปามีนในสมองหลั่งออกมา เราจึงเทรดหุ้นด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นพนันในบ่อน ไม่ใช่การวางแผนการเงินเพื่ออนาคต การจ้องหน้าจอมากเกินไป จึงทำให้คุณสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุน นั่นคือความนิ่งและระยะห่างครับ และทีนี้เราจะทำยังไงดีครับ เราจะกู้คืนเวลาสติและเงินของเรากลับมาจากการเสพติดหน้าจอเหล่านี้ได้ยังไง มาถึงช่วงสุดท้าย เราได้เห็นแล้วว่า เราไม่ได้สู้กับแค่ตัวเอง แต่เราสู้กับทีมวิศวกร และนักจิตวิทยาที่เก่งที่สุดในโลก ที่ออกแบบระบบมาเพื่อตรึงตาเราไว้ และล้วงเงินเราไป เราเรียนรู้เรื่องอคติที่แพ้ภัยความสุขระยะสั้น กับดักรางวัลแบบสุ่ม ระบบที่ลื่นไหลไร้แรงเสียดทาน ความกลัวตกขบวน และอัลกอริทึมที่ป้อนแต่สิ่งที่เราชอบ จนนำไปสู่การช้อปปิ้งไร้สติ และการลงทุนที่ล้มเหลว
แต่ข่าวดีคือ เมื่อเรารู้ทันกลไกพวกนี้ เราก็สามารถควบคุมมันได้ครับ ผมมีข้อแนะนำสั้นๆ สาม ข้อ ให้คุณนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ ข้อแรก สร้างแรงเสียดทานให้ตัวเองครับทำให้การเข้าถึงแอปดูดเวลาพวกนี้ยากขึ้น ย้ายไอคอนไปซ่อนไว้หน้าหลังๆ ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นทั้งหมด หรือตั้งเวลาล็อกแอปไว้ การเพิ่มความยากเพียงเล็กน้อย จะช่วยเรียกสติเรากลับมาได้ ข้อ สอง กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการใช้เงินครับ ถ้าเจอของที่อยากได้ หรือเห็นหุ้นที่อยากซื้อ ให้หยุดแล้วรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่อยตัดสินใจ ถ้าความอยากนั้นยังอยู่ค่อยว่ากัน ส่วนใหญ่มักจะหายไปพร้อมกับอารมณ์ชั่ววูบครับ และข้อสุดท้าย เปลี่ยนรางวัลครับ แทนที่จะหาความสุขจากการไถหน้าจอ ลองหาความสุขจากการเห็นตัวเลขเงินออมที่เพิ่มขึ้น หรือความสุขจากการทำกิจกรรมจริงๆ กับคนรอบข้าง สุขแบบนี้ยั่งยืนกว่า และไม่เสียเงินด้วยครับ จำไว้นะครับ เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ดี ถ้าเราเป็นเจ้านายมัน แต่ถ้าเมื่อไรเราปล่อยให้มันเป็นเจ้านายเรา มันจะกลายเป็นเครื่องดูดเงินที่น่ากลัวที่สุด อย่าปล่อยให้การไถหน้าจอ ขโมยอนาคตทางการเงินของคุณไปนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณรู้ทันสมอง และมองเห็นเงินแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง คิดยังไงก็เงินเอาไว้นะครับ เพราะความคิดเปลี่ยนชีวิตการเงินก็เปลี่ยน สำหรับในวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ